สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับพริกจะมาเล่าให้ฟัง ช่วงนี้ราคาพริกตกต่ำมาก ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ 11 บาท เราจะเพิ่มมูลค่าของพริกสดได้อย่างไร จากการทดลองของผมได้ผลสรุปมาดังนี้ เมื่อนำพริกสด 1 กิโลกรัมมาชั่ง เสร็จแล้วนำไปตากแดดจนแห้งสนิท จากพริกสด 1 กิโลกรัมจะเหลือเพียง 2 ขีด เปรียบเทียบพริกสด 1 กิโลกรัมเท่ากับ 11 บาท พริกแห้ง 1 กิโลกรัมกิโลละ 100 บาท พริกแห้งตากแล้วเหลือขีดละ 10 บาท จำหน่ายเป็นพริกแห้งจะมีกำไรอยู่ประมาณ 9 บาท ถ้าเรานำพริกแห้งมาแปรรูปเป็นพริกป่น จากพริกสด 1 กิโลกรัมมาแปรรูปเป็นพริกแห้งได้ 2 ขีด เมื่อนำมาเป็นพริกป่นแล้ว จะได้ประมาณ 35 บาท 35 บาท ลบราคาพริกสด 11 บาท จะได้ส่วนต่างเท่ากับ 24 บาท จากผลทดลองของผม ก็ลองคำนวณดูนะครับว่าคุ้มค่าคุ้มเวลาหรือเปล่าสำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ที่จะนำเสนอ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ